นี่ไฟกำลัง ไหม้เป็นเด็ก เอออยู่แล้ววันเนี้ย เออ เหนื่อยอยู่ วิชาบอลมาเล่นอยู่นะ
ป่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว ที่เราอยู่ที่โมโกจูค่ะ ไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หินเรือใบนะคะ แต่ก็เห็นแสงสีทองที่เป็นสัญญาณว่า เช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว
เนี่ยจะท่าแสงไหมเนี่ยเนี่ยนี่จะใช้เลยวะ
นี่นะคะน้องลูกหาบย่างปลาทูมาให้ เพราะว่าแก๊สเราหมดแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไร
หยุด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 
นี่คืออาหารเช้าของมื้อนี้นะคะ
มือนี้มือนี้
แจก แจกน้ำพริกคนละปุกกระปุก ดูด้วยน้อยเหลือเกิน
นี่ น่ากิน อันนี้ปลาทูเค็มนะ นวัตกรรม preparation ใหม่ของน้ำพริกตาแดงนะฮะ
จะเริ่มยัง
กดไปเลย
พี่หมูเคยกินอันนี้ป่ะขนมจีนน้ำพริกอะ น้ำพริกที่มันเป็นแบบถั่วๆหญิงอร่อยมาก
อ๋อเคยกิน โอ้ย เดี๋ยวต้องไปนครปฐมซะแล้ว เออ
ขายแล้ว
ที่เราไม่เคยกินนะ
อร่อยมากค่ะ ครัวแม่หญิงวันนี้
นี่นี่เยอะเลย
ส่วนมากแม่ครัวจะขี้เกียจ
ใช่ขี้เกียจ
ใช่ใช่
เป็นคนขี้
สุดยอด
มีชิ้น
วิธีการ เก็บเชือกที่ถูกต้อง โห นี่คือหนึ่งข้อไปแล้ว อ๋อ ค่อยข้อเดียวนี่นะ อ๋อ สรุปเราจะทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ลองไหมคะ
เฮ้ย ทำไมมันอ้วนๆอย่างนี้อ่ะ มันออกมาอ้วนๆอย่างนี้
อะไรไม่ใช
มัน่ออกมา โอเค เดี๋ยวอีกสักพักจะออกเดินทางแล้วนะฮะ ทุกคนทยอยเก็บเต็นท์กันแล้ว และ โอ้ย ควัน ในวันที่สี่ของการเดินป่าโมโกจูนะฮะ
ตอนเรามาเราก็ลงจากทางนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวปีหน้า
ไต่ขึ้นมาจากแคมป์ตีนดอยได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เหนื่อยเอาเรื่อง เดี๋ยวเราจะย้อนไปที่มพันเจ็ดนะคะ ออกมาที่มพันเจ็ดแล้วฮะ ต่อไปก็จะเป็นเชือกเส้นที่สาม นี่นะฮะ ลงกัน ยาวๆ แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวัง ไม่งั้นตูดท่านอาจจะเป็นแผลได้ ดูดิ เราถูกสายแข็งแซงหน้าไปแล้ว เจหญิง
มันเป็นหมูหลิง
หมูหลิง
หมูหลิง
ครับ
มันคืออะไร
ขี้หมูหลิง
คล้าย
และนี่คือสิ้นสุด <laughs> ไม่สิ้นสุด สิ้นสุดของทางเชือกเส้นที่สามนะคะ เป้าหมายต่อไปก็เส้นที่สองค่ะ เรามาถึงเชือกเส้นที่สองแล้วนะคะ นี่นะคะ วิธีที่ถูกต้อง เราก็ต้องค่อยถอยหลังแล้วก็มองมาแบบนี้นะคะ นี่ สิ้นสุดเส้นที่สองแล้วฮะ มีคนรอเราอยู่ที่คลองหนึ่งด้วยค่ะ
หนูสไลเดอร์ไปหลาย รอบมาก
น้องฝนบอกว่ารอพี่หมูอยู่
สไลเดอร์ไปสอง
คลองหนึ่ง
เป็นรอย
น้ำใสไหลเย็น แต่เรายังไม่เห็นทากเลยนะ นี่อันนี้เราเจอรอยขี้สัตว์อีกแล้วนะคะ รอยของอะไรนะคะ
ขี้หมูครับ
ขี้หมูนะคะ ขี้หมูป่า นี่นะคะ อันนี้เป็นรอยขี้หมาในนะคะ เล็กกว่ารอยหมู ผีเสื้อกำลังตอม
ดูขน
ท่าทางจะหอม
คนนี้เขาจะกินซาก มันจะมีขนปุยปุยนะครับ
ไหนคะ
เป็นขนข้างใน
ตรงไหนคะลองชี้ลงหน่อยสิคะน้องปอง
นี่ครับ แห้งเหรอ
พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่นกเงือก หรือว่านกแก๊กจะบินผ่านนะคะ แต่ว่าในฤดูนี้เราก็ไม่เห็นนะ เห็นบอกว่าตรงแถวเนี้ยไม่ค่อยมีผลไม้ ไม่ค่อยมีลูกไม้อะไรให้เขากินด้วยแหละ มาถึงที่เชือกเส้นแรกแล้วนะคะ ก็คือเส้นที่เรียกว่ามออีแตน เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ นำเลยฮะ ให้พี่ไปก่อนเหรอ
ครับฝุ่นนะพี่
<laughs> โอเค โอเค นี่นะคะ เราเจอต้นแก่นกฤษณานะคะ ที่เขาเอาไปทำหัวน้ำหอมนะคะ นี่ คือรอยถากอย่างเงี้ยค่ะ เขาเอาเปลือกหรือว่าเอาตรงไหนคะ
เขาแก่นมันข้างในเหรอครับ อันนี้เขาเขาแบบเขามาดมว่ามันใช่หรือว่าไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
บางทีต้นมันมันก็คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็ต้องดูใบด้วยใบ
อันนี้คือเหมือนการเทสเนาะ
เห็นไหม
เออเห็นพวกนี้ มันแตกออกมามันเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ตอนแรกเราก็นึกว่า เอ๊ะ มีใครแบบทำอะไรแตกไว้ ก็เห็นเรื่อยๆเนาะแบบนี้ นี่บำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญประโยชน์ เอาไปลง เอาไปทิ้งข้างล่างให้ ตอนแรกนึกว่าอึแต่เอ๊ะ ดูไปดูมาไม่ใช่ น่าจะเป็นเห็ด
ขอบคุณครับ
นะ นี่
นะครับ
ไม่รู้รสอะไรเนี่ย มันเป็นเหมือน แต่พี่ก็ไม่เคยกินนะ พี่ไปเหมาซื้อจากเซเว่น นี่นะทุกคนมันเหมือนหินแกรนิตเลย ถ้าคว่ำมานะพยายามคว่ำสิ คว่ำเป็นแบบนี้ พอหายมานี่ก็เป็นแบบนี้ ตรงไหนอะด่านช้างเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เดินเฉยๆลงไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ทรงตัวดีเนาะ <laughs> ดูดูมันเป็นแบบว่าพื้นเอียงๆไง
บางทีเขาแบบชันกว่านี้ยังเดินได้พี่
เราอยู่ที่ป่ามะค่านะคะ ต้นไหนคะ
นอน
เดี๋ยวให้ชี้ดูซ้ายขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายคือนี้
ไม่ใช่ครับ
นี้
น่าจะต้นใหญ่ครับ
อ๋อ ต้นใหญ่ ต้นนี้
ฝั่งนี้มะค่าจะใหญ่นู่นนะครับ
มะค่า อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ
นี่ครับ
ต้นใหญ่ๆ ที่ชื่อว่ามะ
ต้นมะค่า
นี่คือต้นมะค่านะคะ แพงไหมคะ ก็แพงใช่ไหม
แพง
ประติมากรรมต้นไม้นะคะ โค้งเป็นวงเลย ดูดิ <laughs> อะไรมันจะวงขนาดนั้น กินข้าวด้วย มีข้าวด้วย
อันนี้ก็หาที่เราพักเมื่อวาน
ผู้แข็งแกร่งคนแรกมาถึงแล้ว ดมมาเลย ดมอะไรอะคะน่ะ สมุนไพร อ๋อ พักก่อนค่ะ พักก่อน
มีเต็นท์เราอยู่ในนั้นใช่ไหม
อยากไหม
ไม่ครับ ค่อยเอาไป
ต้อง ต้องขยี้ไหม
น้ำพริกได้นะ
อืม
ตามากเลยหลังอะ
มีกลิ่น อืม ใช้ได้นะเนี่ย แทนยาดมได้
นั้นโลกว่าๆนี่
เราก็เลยจะต้อง ไปกินเป๊ปซี่ที่ แคมป์แม่รีวา ว่าเราซื้อเป๊ปซี่ไว้หนึ่งขวด ไอเทมลับ ถ้าทุกคนเห็นเรากินทุกคนจะต้องอิจฉา นี่คงจะเป็น ป่าไผ่รวกที่ น้องป๋องบอกนะคะ อีกโลกว่าๆเท่านั้น ผลไม้ป่าสีแดงเชียว เราเจอคุณปู่ต้นไม้ค่ะ นี่ใบของคุณปู่ตอนนี้เป็น สีออกเหลืองๆส้มๆนะคะ สวยดี อันนี้ก็ เมล็ดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ อีกประมาณโลนึงฮะ ได้ค่ะ อ๋อ นี่เป็นหินก็ต้องระวังหน่อยเนาะ เราเจอใบไม้สีส้มค่ะ ซึ่งแห้งกว่าชาวบ้านเขาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เกลี่ยทางนะคะ ให้คนที่ เดินตามมาเพราะว่ามีสิทธิ์ไปทางซ้ายได้นะ แต่จริงๆเราจะต้องไปขวา นี่ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็น ลำธารแม่รีวาแล้วค่ะ นั่นเป็นสัญญาณว่า เราได้ เดินทาง มาถึงที่บริเวณ แคมป์แม่รีวาแล้ว เราจะพักกันที่นี่ ในคืนที่สี่นี้นะคะ นี่ ก๊อฟกำลังไปช่วยสาวอยู่นะ สาวพี่ต่าย <laughs> เปิดเผยไอเทมลับของเราในวันนี้นะคะ บอกแล้วว่าทุกคนจะต้องอิจฉา ตอนนี้ไม่ทราบว่านั่งทำอะไรกันอยู่คะ
รอกาแฟ
อ๋อ เปิด
รอกาแฟครับ
เปิดร้านกาแฟ โอ้ มีคนเปิดร้านกาแฟตรงนั้นค่ะ
แล้วกาแฟริมน้ำ เอาชื่อร้านด้วยไหมพี่
กาแฟ
ค่ะ ชื่ออะไรคะร้าน
กาแฟแฟซ่า
กาแฟแฟซ่าค่ะ
หรือว่าแฟซ่ากาแฟวะ
อันนี้ล้มนิดนึง
จับกบแล้ว
ใกล้หัวใจ ใกล้หัวใจ
ไปร้านกาแฟนะ กาแฟกินแฟซ่า
โอ้แสบ
ฉันทำอะไรนะเราทำอะไร อ่าหน้าตาสวยเออ
ดันเลยพี่แอนมากดดันเลยกดดัน
นิยมห้าเซียนอะไรเงี้ย
งางั้นกับแก้ว ไม่รู้กี่เซียนนั่นน่ะ
<laughs>
แต่ทำกับแก๊สให้เอาพริกมาใส่เลยใส่นี่ แต่เหมือนมันจะไป ขนาดไม่ค่อยโดน
ใช่ป่ะน่ะ
พัดลมมีไหมพี่ขอพัดลมหน่อย
ช้าไป
หน้าปลาแก้มไปด้วยอืม
ยำเผ็ดกำลังดีอ่ะ
เผ็ดย
นะจ๊ะ
อันนี้มีแต่กับแก้มเลยอ่ะ
ประมาณนี้
ฮะ
มา
ำเค็ม
เค็มอยู่เหรอ
เค็มเลยต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
พอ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 เดี๋ยวเชื่อม
เค็มเยอะน้อยไม่บอกด้วย
ไม่ได้ทำยากคือทำไม่เป็นเลยไม่รู้ขั้นตอนว่างั้นเถอะใช่ไหมล่ะ
<laughs>
มันอะไรจินตนาการไม่ออกเลย
เออคือทำไม่เป็นเลย
เอาพ่อชิมใหม่พ่อ
เลยสั่ง
อันเนี้
ชิมใหม่
กินอย่างเดียว
ยมันเป็นสำเร็จ
พ่อชิมใหม่
ก็ไม่รู้ว่าเค็มเยอะเค็มน้อย
แต่ถ้าซื้อสดๆเราต้องไปล้างเกลือก่อนไปล้างให้มันขาย
ทำไม่ชอบชิม ไม่รู้กรรมวิธี
อ่าโอเค
โอเค
มันเลยอะที่แบบ
ใครใคร
กระป๋องผักกูดน่ะ
อ๋อไม่มีแล้วร้อนก็ร้อน
อันนี้เรามีคนส่งสวยนะคะไปให้ลูกค้า
เอียง
มื้อเย็นของเราก็คือ
ไม่กินมันไม่ร้อนแล้วเพราะว่ามัน
แกงส้มปลากระป๋องยำวุ้นเส้น
อันนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อวานเพราะมันไม่มีเนื้อปลากระป๋อง
อันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะอันไอไอตรงนั้นอะ
อ้าว ให้เอาข้าวมา
อันเนี้ยอันนี้เหรอ
ตรงกลางอะอ่า
ตรงกลาง
ปลากระป๋องผัด
กูดยำ
นี่ไงอย่าง
เออใช้ปู
พริกแกง
แกง
พริก
หวาน
เหมือนได้กินวุ้นเส้นไปแล้วหนู
แกงผักกูด
พริกก้อนผักกบปลากระป๋อง
วันนี้ เอามา
เรียกเรียงไม่ถูกเลย
วิญญาณปลากระป๋อง
สุด
มีแต่
เฮ้ย
ยอดค่ะ
น้ำปลากระป๋องน้ำปลา
ไม่เหมือนเมื่อวานเลย
มันตกเค็มจากไอ้นี่ไงโค้งนี่ไงข้างหลังมาแบบไหน
หรือเอาค่ะอันนี้
เดี๋ยวนะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ทำไมทำไม
ตอนนี้คือ
นกเยี่ยวเปล่า
มี ฝนหยด
มันที่เต็นท์ยังไม่มีเลย
แต่มีโอกาสตกนี่ไงตกแปะนึงหรือเปล่า
เฮ้ยตกว่ะ ตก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 
อ้าวแย่แล้วค่ะ
แต่น่าจะตกไม่นานไง
เอาชาร์จก่อนพี่
เมฆมันน้อยไงเนี่ยเมฆมันจะตกแป๊บๆนึง
ครับสูง
ที่นี่คือ
เอาไว้อันนี้เอาไว้ใน
โมโกจู ภาษากะเหรี่ยงแปลว่าคล้ายฝนจะตกนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าคล้ายฝนจะตกจริงๆด้วย ทุกคนต่างลำเลียงจะลำเลียงไปไหนอะ
เชือกอะพี่เชือกกันไหนหมดอ่ะ
น้องแอนแอนจะไปวางไว้ไหน <laughs> แอนบอกแอนยกมาแล้วกูจะเอาไปวางไหน
ลำบาก
ตอนนี้หนุ่มๆก็ช่วยกันกางทาร์ฟนะคะเพราะว่าคืนนี้เราจะ อยู่ที่นี่กันยาวเลยค่ะ
เย้
และแล้วทาร์ฟของเราก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แม่ครัวก็ทำหน้าที่อย่างขมักเขม้น
ยกเกสมอกันเด้อ
ไม่ละทิ้งหน้าที่ เสียงลมมาแล้ว
มาดีครับ
อย่าไปท้าเยอะอย่าไปท้าเยอะ
โอ้ยตกลงมาแล้ว บรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคนกำลัง ขมีขมัน ในการจัดแจง ความเรียบร้อย ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ
ไปล้างจานกันเหรอ
เดี๋ยวเขาล้างตอนที่มัน
ล้างแล้ว เออพี่แอนจะลงมาแล้ว
เอาแล้วก็พี่แอนไปที่
เราก็เก็บของไว้ตรงนี้นะ
เรานอนเปียกได้แต่เจ้าที่ต้องเหนื่อยน้อยลง
เมนเติมน้ำเปล่าดิ
เฮ้ยพี่พี่ลุงมาเสิร์ฟพี่ลุงนี่
เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ ทุกธนาการ
เจ้าที่เหนื่อยกับเราเยอะ
เฮ้ย
ของ
นี่ดินะตรงนี้
อันไหนคะ
เกาะหน่อยเดียว
อ่า
ทั้งหน่อย
คนละสามเดือน
เฮ้ยเดี๋ยวหักเข้าดีนะ
แต่พี่หมูทำงานดีมากเลยพี่หมู
ตาไปก็ขายผมไม่เกี่ยวเด้อ
ยังไม่ได้ตักเลยตะไคร้ยังอยู่ครบ
ฟ้าแลบอยู่ปะเรา
ยังไม่ต้มยำเลยเนี่ย
ใครตาไปก็ขายผมไม่เกี่ยวเด้อ
ตกแรงน้อย
ห่อกระดาษ
กระจุกอยู่ตรงนี้เลยกระดาษ
แล้วดูพวกเขาสิคะ เขาไม่สะทกสะท้านอะไรเลยนะคะเนี่ย
มันจะได้ขาวๆ
มันจะได้สะท้อน
ประสบการณ์
เห็นไหมมันจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อย
ทุกคนกำลังโกลาหลกันใหญ่เลยอะ
ใช่
อันนี้ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อไม่ให้คนเดินมาสะดุดเชือกที่เรากางทับไว้นะคะ
กี่บาทครับ
นี่อันนี้ด้วย
ไม่ไม่ต้องแบบนี้
แต่อันนี้ยังไม่มีแต่อันนี้ก็คือเราก็มีหิน นี่คือน้ำสตรอเบอรี่
แต่มึนๆไป
สตรอเบอรี่เอ้ยคุณกินน้ำสตรอเบอรี่กันเหรอคะเนี่ย
น้อยนี่เหรอพี่ สี่เมตร
ทีละหน่อย
ไม่ถูกเลย
จิบจิบจิบ
ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
น้องจิบมาก
โอ้โห
เท่ากันนี่อันนี้เหรอเท่ากันเท่ากัน
ไป
ข้างหลัง
ไปไปเมื่อไหร่จะไป
พี่ทัศน์ก็ปล่อยมันเถอะน้ำอ่ะ
เย้
ได้กินแล้วก็น้ำใส่หลับไง
ตกแล้วแต่จะทราบ
น้ำสตรอเบอรี่นะคะ น้ำสตรอเบอรี่
พี่ลุงเข้ามาพี่ลุงเข้ามา
ผมไม่กลัวเปียกแล้ว
ตูดไม่รู้เรื่องพอดีเลย ว่าอะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวะ
นี่ไงขาขาลูก
ไม่ขัง
ทุกคนตอนนี้ฝนตกจริงจังมาก
ไหลเองเหรอ
ไม่ขัง
จริงจังมาก
เดี๋ยวเรากำลัง เอาแบบ
ทุกสิ่งร้อนเปิดรับน้ำเนี่ย
อ๋อเพราะตอนแรกร้อนไง
ออกมาแล้วที่นี่ไม่ออกรอบแล้วไม่อยากออกเนี่ย ทางมันอยาก มันกลับคือจะออกไปโดนที่ที่โดนเลยมา การ
แปะไม่ได้อีก
เขาก็ต้องรู้ค่อย
ของนู้นไม่ได้เปิดเปล่าเปิดเหรอ โอ้ยเปียกคนแรกเลย เปียกคนแรกเลย
น้ำตกป่ะ
เห็นใจชุดพี่ด้วย
หัวพี่น้ำมาขังไว้
โอ้ไม่ตกหนักเขาตกหนักนะเนี่ย
แต่ช่วงนี้ไม่อยากเจอกันเลยเจอกันเหงื่อ
ล็อกแดงยังไม่เห็นหน้าเลย เมื่อกี้ฝนสาดนะคะ เดี๋ยวเราเอากาวชีส กันไว้แบบนี้ ราตรีนี้ยังอีกยาวนาน
หนีไม่พ้นอ่ะ ไอ้เราจะหนีไปตก
ไอ้เรารู้ว่าเกิดบ่อย
เออ
ไม่ตามติด ตดไม่ได้ ไม่มีจังหวะจะตด
ยังแวะตดด้วยหาเฮ้ยเราก็อายนะ
ต้องทำเป็นไม่รู้แบบนี้
อาย
ทำเป็นไม่รู้
ไอ้เราก็ว่าเก่งเดินไวแล้ววะ
จะไปตดมันหน่อย เฮ้ยเสียหน้าเดี๋ยวก็เสียสุขภาพมึง เสียสุขภาพอื่นคนอื่นไม่หมดนะ อันไหน
นอกเลย
ไม่เต็มที่
ไอ้เราก็เดินไวแล้ววะ
ไม่รู้นะสวัสดีจ้าจ้าก็นั่งพักนึงครับ เอ้ย เฮ้ยเสียหน้าเดี๋ยวเสียสุขภาพ กันกันอื่นท้อง
ขึ้นมา
บางครั้งเรานั่นนะหลักมันออกนะอัตโนมัติอะ
ขึ้นมาบนโอ้ยิ่งกว่าพี่เก่ง
เป็นไขมันยุบเลย
ปักจะปักจะปักดินไง
อ่ะแล้วจะเท
ปักดินตรงไหน
แล้วจะเทน้ำเทน้ำตรงไหน
ข้างบนเทข้างบน
อ๋อโอเค
ปักให้ดูหน่อย
เฮ้ย มึงเก่งใจเข้าไปพี่เองด้วย
มีเวลาด้วย
มันเหมือนเย็นขึ้นป่ะ
แม่ครัวจริง
เอาน้ำเล็กเออ ปิดเลยไหม
เอาเศร้าเลย
ช้อนกองกลางมีอยู่ในถุง
ใช่ใช่ครับ
มีกี่อัน
สองมีสองคันครับ
หยิบมาแล้วหนึ่ง
เห็นชัดไหม
กินไม่หยุดเลย
ชัดไหม มาม่าต้มยำน้ำกุ้ง ต้มยำน้ำกุ้งเอาใหม่
กุ้งน้ำข้น
มาม่า มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่า
เฮ้ยเดินนะวิวสวยนะอากาศแบบดี
คุย
กินอะไรกันมึงกินอะไรกัน
กินอะไรวะ
เมื่อเช้าไม่ขึ้นบนยอดยังไม่ถามเลยนะเป็นไงแบบเนี้ย
เรายังไม่เห็นรูปเลย
ไม่ได้โฟกัสอะไรกันเลยให้ดูแล้วไงหมอกก็หมอกยังไม่ดูเลยไม่ไม่ไม่เปิดให้ใครดูเลยไม่ดูเห็นเมื่อเช้าเห็นใครวะยัง
ไม่ใช่เขาไม่
อ๋อพี่เมย์พี่เมย์อ๋อไอ้หมอกอุยนะเออ
ก็จะเอามาโชว์นี่บอกว่าดูจากเมย์แล้วเลยค่ะอดอดโชว์
หมอกอุย
เขาอะไรนะเก็บค่าค่าดูไง
ว่าจะไปแปรงฟันแต่ก็ไปไม่ได้ละ
แปรงไปแล้ว
แขณะใครทำกูก็ไม่นอนเหมือนกัน
แปรงไปแล้วใช่ไหม
เบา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 
เห็นน้ำตาเคยไปหลับรอเพื่อนใน ส่งท้าย
ทำอะไรอ่ะ
ตำถั่ว
ตำถั่วทำอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มครับ
อ่ะน้ำจิ้มปลาหมึกมาแล้ว
มาแล้วน้ำจิ้มปลาหมึก โหจริงขอถ่ายรูปหน่อยนะอย่าเพิ่งคนนะพี่
มาถ่ายคู่กับปลาหมึกเลย
ไม่รู้เป็นน้ำจิ้มปลาหมึกใช่
แก้วใครวะ
ไม่เน้นหน้านะ มันร้อนต้องเป่าพัดลมก่อน
เป่าพัดลม
เอ้าพัดลมหยุดแล้ว หยุดแล้ว แล้วก็ เอ้าเดี๋ยวนะถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยลูกค้าเนี่ยฉันงงกับเพื่อนฉันจริง
ต่อไหม
ๆสุดยอดเลยเหมือนรถเข็นปลาหมึกมาเอง น้ำจิ้มประกอบนะคะ
ฟังเสียงคือแบบมันกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บ
โอ้โห เอ เอส เอ็ม อาร์
ถ้าเราใส่แค่
อร่อยมากค่ะ
เองเหรอพี่
ตอนนี้เวลา เกือบห้าทุ่มแล้ว ฝนหยุดตกแล้วก็เราก็กลับเข้ามานอนในเต็นท์แล้ว ร้อนมากๆ